ศึก Max Muay Thai วันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ รับชมกับความมันระดับโลกอีกครั้ง กับการปะทะกันของสุดยอดนักชกไทย ที่จะมาระเบิดศึกกับนักชกชั้นนำจากต่างประเทศ เราไปเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่ง ไทยปะทะญี่ปุ่น เพชรสาธิต สจ.ต้อยแปดริ้ว นักชกตัวแทนจากประเทศไทย ประเภทถอยหลังหกล้ม เปิดเกมเบียดประชิดตัว สาดแข้งแทงเข่าเก่ง ทว่าต้องมาต้อนรับการมาเยือนของฮิโรกิ มัตซุอิ จอมระห่ำจากแดนอาทิตย์อุทัย ที่มีดีต่อยหมัดคมกริบ เรื่องหัวจิตหัวใจไม่ต้องพูดถึง นักชกจากญี่ปุ่นไม่เป็นรองใครแน่นอน คู่ที่สอง ไทยปะทะฝรั่งเศส ยอดนที พ.เมืองเพชรจังหวะฝีมือดีมีอาวุธนำ วงในเข้าประชิดเก่ง ลูกขวางหน้าแทงเป็นสิ่งที่นักชกต่างชาติมักไม่ชอบ แต่เขาต้องมาเจอกับมาติซ่า กัลโล นักชกจากฝรั่งเศส อาวุธหนัก คม ทั้งแข้งและหมัด ประเภทโป้งนับ โป้งน็อก ส่งลงไปได้เลย คู่ที่สาม ไทยปะทะญี่ปุ่น ยอดแสนไกลสอกัญจนะ นักชกไทยที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา แข้งหนักเตะถึงยุบได้เพียงไม่กี่เพลงแข้ง ชกฉลาดสายตาดีต้องมาเจอกับอาโกยากิโกะ อีกหนึ่งนักชกจากประเทศญี่ปุ่น สไตล์ครบเครื่อง ปะทะนักชกไทยมามากมาย แข้งอันรุนแรงบวกกับหมัดที่ออกได้เป็นธรรมชาติและคม ทำให้งานของนักชกไทยในสัปดาห์นี้ไม่ง่าย คู่ที่สี่ ไทยปะทะกัมพูชา ฟ้าใหม่ปอยุทธภูมิ มวยเข่าอาชีพ เดินประกบลัดตี ประเภทต้องลงทุนฝ่าดงแข้งและหมัด ต้องมาเจอกับทูนเทียร่า นักชกจากประเทศกัมพูชายิ่งชกยิ่งเก่ง แถมมีกองเชียร์และแฟนคลับติดตามจำนวนมาก กล้าได้กล้าเสียศอกคมกริบ สะสมแผลแตกของคู่ต่อสู้เป็นงานอดิเรก มาถึงคู่รองของรายการ ไทยปะทะสปป.ลาว สิทธิโชคนายกตวงทิพย์ มวยเข่าดาวรุ่งมัดตีเหนียวแน่น ประเภทขุนเข่าคีมล็อกจูเนียร์ เกาะติดเมื่อไหร่เด้งตีไม่หยุดแน่นอน แต่ครั้งนี้คู่ต่อสู้ของเขาคือ เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน ซุปเปอร์สตาร์พันละห่ำที่แฟนมวยทั่วโลกติดตามเป็นมากที่สุด ด้วยสไตล์การชกที่บ้าระห่ำ เปิดหน้าท้าดวล หมัดศอกฟันไม่เลี้ยง หากคนไทยเตรียมตัวมาไม่ดี เจอของดีจากสปป.ลาวบทยุบแน่ และคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ ไทยปะทะอังกฤษ ถือว่าเป็นคู่ล้างตาเพราะคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้ง และเป็นนักชกไทยอย่างน่ารักอสนิทพันธ์พลาดท่าแพ้ลงมาอย่างเจ็บปวด น่ารักเป็นมวยเข่าอาชีพ มีแข้งซ้ายหน้ามาเสริม หวังล้างแค้นจากซามูเอล กอส นักชกรูปร่างดีจากประเทศอังกฤษ เจ้าของส่วนสูงเกือบ สอง เมตร เข่าอาชีพ แถมมีศอกสลับ ครั้งก่อนต้องเบียดกันจนถึงวินาทีสุดท้าย กว่าจะแซงเอาชนะนักชกไทยได้ ครั้งนี้ต้องมาดูกันว่า คนไทยของเราจะแก้มือได้สำเร็จหรือไม่ ปิดท้ายรายการไทยปะทะออสเตรเลีย รุ่งเจริญ น้องตุ้ม muaythai ลูกศิษย์ของน้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบา รูปร่างสูงยาวเข่าในล้วนๆ มัดตีดี ต้องมาดวลกับ เบนจามิน ชาชิเกล นักชกรูปหล่อจากออสเตรเลีย จังหวะฝีมือบวกด้วยหัวใจที่เกินร้อย หมัดอันตรายจะมาแจ้งเกิดได้หรือไม่ต้องติดตาม และนี่คือศึก Max Muay Thai ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ รับชมพร้อมกันทั่วโลกตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง แปด จากเวที Max Muay Thai สเตเดียม pattaya แฟนมวยตัวจริง ห้ามพลาด